ผมฤทธิ์ ลือชานะครับ เป็นนักแสดงมาก็ 40 กว่าปีแล้ว ส่วนมากบทที่จะต้องได้รับเนี่ย จะต้องสมบุกสมบันตลอดเป็นเพราะเล่นเป็น บทบู๊ตลอดมา ร่างกายมันก็ต้องเสื่อมโทรมมากกว่าคนปกติเป็นธรรมดานะครับ วันนี้ผมดีใจ ที่อยากจะมาบอกคุณผู้ชมนะครับว่า ผมได้เจอ สิ่งนวัตกรรมใหม่ตัวหนึ่ง เขาเรียกว่าบาซาเม่วันนะครับ ทีแรกเลยอ่ะผมก็ ไม่ค่อย เกี่ยวกับเรื่องบำรุงอาหารเสริมเนี่ย ผมไม่ค่อยได้กินหรอก เพราะว่าร่างกายเราแข็งแรงอยู่แล้ว นะครับ แต่พออายุมากเข้าเนี่ย เอาการนะ มัน เริ่มเหนื่อยแล้วก็เจ็บโน่นเจ็บนี่ตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ย ก็ มาได้รับคำแนะนำจาก น้องสาวคนหนึ่ง ซึ่งเขา ประสบความสำเร็จในเรื่องตัวนี้มานะครับ ก็ลองดู นะครับ ก็ลองกินดู ก็พอประมาณสัก เกือบเดือนน่ะ ก็ รู้สึกดีขึ้นน่ะไอ้ร่างกายที่มัน ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บ แล้วก็นอนไม่ค่อยหลับอะไรอย่างเงี้ย ผมอายุ75 ปีแล้วนะ ก็ต้องมีบ้างอ่ะเนาะ ดีขึ้นเลย ตอนนี้ดีขึ้นมากหลับสบายหลับลึกๆเลย แล้วก็ไอ้ที่ก๊อบก๊อบแก๊บแก๊บ ไอ้ที่ บางทีก็เป็น ไข้หวัดบ่อยๆอย่างเงี้ย ไม่เป็นแล้วไม่เป็นแล้วครับ ขอยืนยันเลยว่า ผมเจอสิ่งที่ ผม อยากจะเจอแต่ว่า ไม่ค่อยได้ใช้มันอ่ะ เราก็เลยไม่ ได้เจอมัน แต่ตอนนี้ผมเจอแล้วครับ บาซาเม่วัน คุณจำชื่อนี้ไว้นะครับ ลองทานดู